ยุมกเชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะมีพวก climate project นะครับ เป็นโปรเจกต์ให้ทางผู้ประกอบการมาร่วมกับทาง Wave เพื่อที่จะลด carbon footprint ภายในองค์กรของตัวเอง มีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งถึง 4,000 ไร่ แล้วก็มีการทำ feasibility ในการที่จะปลูกป่ามากถึง 3 ล้านไร่ทั่ว Southeast Asia ครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป บริษัทเวฟเอ็กซ์โพเนนเชียลจำกัดมหาชน และบริษัทเวฟ BCG จำกัด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม จะพาทุกคนมารับชมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วม ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life สมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย กับบริษัทเวฟ BCG จำกัด เพื่อสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม ไปรับชมบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2566 ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วม ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life และสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย กับบริษัทเวฟ BCG จำกัด โดยมีเป้าหมายร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติงานของบุคลากรทั้ง 4 ฝ่าย การวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าว เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการ และตอบสนองต่ออุตสาหกรรมข้าว เพื่อพัฒนากรรมวิธีการปลูกข้าวเพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิตสูงสุด และลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดจนการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลกับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อคุณภาพผลผลิต ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับบริษัท Waves Exponential จำกัดมหาชน ที่บริหารงานโดยคุณเจมส์แอนดรูว์มอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Waves Exponential จำกัดมหาชนกันให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ
ในปัจจุบัน sustainability ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่อง CSR นะครับ แต่ส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก อันดับแรกก็คือตัว Carbon Tax หรือว่าตัว CBAM ที่ EU ในส่วนที่ 2 คือการที่เราเริ่ม disqualify จาก supply chain บริษัทชั้นนำในโลก แล้วก็ในการที่จะเข้าถึงแหล่งทุนไม่ว่าจะเป็น ESG Fund หรือว่าใน Green Financing ของทางสถาบันการเงิน ในส่วนของเป้าหมายของ Wave BCG เราก็อยากที่จะเป็น Carbon Neutral ภายใน 2030 แต่วิสัยทัศน์ของเราคือเราต้องการที่จะเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยบรรลุเป้าหมาย Carbon Neutral มากกว่านะครับ ดังนั้นในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายของเรา คือเราจำเป็นที่จะต้องมี one stop service หรือว่า end to end ecosystem ในส่วน service ของทาง Wave BCG นะครับ เริ่มตั้งแต่การที่เราเป็นที่ปรึกษานะครับทั้งในมุมของผู้ซื้อกับผู้ขาย ในการที่จะคำนวณ carbon footprint ช่วยในการที่จะร่างพวก road mapping หาพวก solution ให้ลูกค้า รวมถึงการที่จะเข้าถึงแหล่งทุนที่เป็น green financing กับสถาบันการเงิน อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีพวก climate project นะครับ เป็นโปรเจกต์ให้ทางผู้ประกอบการมาร่วมกับทาง Wave เพื่อที่จะลด carbon footprint ภายในองค์กรของตัวเอง ซึ่งในปัจจุบันเราก็อยู่ในกรมวิชาการเกษตรในคณะทำงานนะครับในการที่จะพัฒนา best practice สำหรับพืชเกษตรต่างๆ มีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งถึง 4,000 ไร่ แล้วก็มีการทำ feasibility ในการที่จะปลูกป่ามากถึง 3 ล้านไร่ทั่ว Southeast Asia อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามี carbon credit เป็นอันดับต้นๆของประเทศ เพื่ออนาคตของลูกค้าของเรา แล้วก็มีการพัฒนาพวกนวัตกรรมด้าน climate tech sustainability tech ต่างๆครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็สำคัญที่ทุกองค์กรก็จะต้อง educate ตัวเองนะครับ จริงๆ Wave BCG เราก็มีการจัดพวก Carbon Talk ต่างๆ ก็อยากจะเชิญมาร่วมด้วยนะครับ อีกช่องทางก็สามารถเข้ามาร่วมทางกลุ่ม RE 100ของเรานะครับ จะมีการติดตามข่าวสารจาก Thailand Carbon Neutral Network แล้วก็ Carbon Market Club ของประเทศไทยครับ นี่คือเรื่อง Green Heroes for Life ของ Wave BCG และเรื่องราวของคุณเป็นยังไงเรามาแบ่งปันกันนะครับ
และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรอนุชัยพินโยภูมินทร์รองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนมาพูดคุยกับเราถึงเรื่องของการลงนามในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านรองคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามถึงความรู้สึกค่ะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงนามในวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดี นะครับของทางมหาวิทยาลัย นะครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้ นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับ การลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจก นะครับซึ่งเข้าใจว่าณขณะนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ ในระดับโลกเลยนะครับนอกจากจะเกิดผลดีกับสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย ยังคิดว่าน่าจะเกิดผลดี เกี่ยวกับทางด้านรายได้ที่เกิดจากกระบวนการในการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา รายได้สุดท้ายเนี่ยน่าจะตกไปที่เกษตรกรทางมหาวิทยาลัยเองนะครับแล้วก็โดยนโยบาย ของทางท่านอธิการบดีเนี่ยท่านก็ได้เน้นไปที่เรื่อง Carbon Neutrality นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่เราจะได้จากที่เราคิดกันเนี่ยก็จะได้นำมาสู่ภาคปฏิบัติแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือความร่วมมือกับทุกๆฝ่ายที่จะทำให้เกิดผลได้เร็วขึ้นก็หวังว่าผล จากความร่วมมือครั้งนี้นะครับเราคงจะเกิดองค์ความรู้ ที่จะไปสู่ตั้งแต่การ พัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะครับ รวมไปถึงกระบวนการในการผลิต ในการปลูกข้าวเนี่ยว่าเราจะช่วยลด การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างไรนะครับซึ่งพอได้ผล ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็คงจะได้นำไปสู่การใช้จริงแล้ว นะครับก็คือผลจากความร่วมมือเนี่ยหวังไว้ว่าน่าจะส่งไปที่เกษตรกรในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ
ขอบพระคุณท่านรองค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากคุณกิตชาญพิษสุกังวานวิทย์กรรมการบริหารบริษัทเวฟ Exponential จำกัดมหาชนค่ะร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาของบริษัทเวฟ
อืม
BCG จำกัดค่ะ
อ๋อ Wave BCG นะครับก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทแม่ก็คือ Wave Exponential จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
โดยที่ Wave BCG เองเนี่ยเราตั้งใจทำธุรกิจนะครับเพื่อดูแลเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลดโลกร้อน
ค่ะ
climate change เกี่ยวกับประเทศไทยครับผมอย่างเช่นวันนี้นะครับเราเป็นศูนย์กลางนะครับในการประสานงานกับ4หน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
นะครับ สมาคมปุ๋ยนะครับแล้วก็ Miracle of Life
ค่ะ
นะครับซึ่งเรามุ่งเน้นไปที่เกษตรกรไทยนะครับเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยพัฒนาศักยภาพในการผลิตสินค้าและการลดโลกร้อนไปในพร้อมในเวลาเดียวกัน จริงๆต้องบอกด้วยว่าเราค่อนข้างยินดีนะครับที่ เราเองเนี่ยสามารถเป็นศูนย์กลางนะครับในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆมาเป็นฟันเฟืองดึงนะครับเพื่อพัฒนาระบบเกษตรกรเมืองไทย
ค่ะ
ให้พัฒนามากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าเองความหมายคือไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรเอง เกษตรกรชาวไทยเองก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองไปสู่ระดับโลกได้เหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเองเนี่ยระดับโลกณวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรป เขาก็เริ่มเห็นความสำคัญของมันเยอะขึ้นและในประเทศไทยเองก็เห็นความสำคัญของมันเยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับคนที่สนใจนะครับที่อยากจะ ช่วยลดโลกร้อนนะครับมีการพัฒนาศักยภาพของตัวโรงงานเอง มีการลดคาร์บอนเครดิตของตัวเอง เราก็จะเข้าไปช่วยอย่างเราเองจะเข้าไปเริ่มเนี่ยจะไปเริ่มทำ carbon footprint ให้กับตัวโรงงานนั้นก่อนหรือสถานที่นั้นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะไปช่วย guideline ช่วยแนะนำว่าสิ่งนี้สามารถทำให้ช่วยลดคาร์บอนเครดิตในอุตสาหกรรมคุณได้ หรือว่าในส่วนงานนี้เราสามารถช่วยลดคาร์บอนเครดิตในโลกได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทุกคนนะครับเข้าร่วมโครงการของเรานะครับของ BCG เพื่อพัฒนาศักยภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตนะครับ หรือว่าเรื่องของ climate change ของในตัวอุตสาหกรรมนี้เองก็แล้วแต่ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับ
และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากคุณสมิธเหลี่ยมมณีค่ะผู้อำนวยการโครงการบริษัทเวฟ BCG จำกัดค่ะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามถึงความรู้สึกค่ะที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงนามความร่วมมือกันวันนี้ค่ะ
ครับจริงๆก็เราต้องขอขอบคุณนะครับทางทุกหน่วยงานที่ให้โอกาสทางเวฟได้ร่วมงานด้วยนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมหาวิทยาลัยเกษตร พัฒนาบุคลากรนะครับรวมทั้งมีนักวิจัยนะครับผู้ชำนาญงาน เรื่องเกษตรโดยเฉพาะนะครับทุกกิจกรรมมีคาร์บอนเครดิตแต่ความมากน้อยแตกต่างกันอุตสาหกรรมใหญ่ สิ่งที่ออกจากปล่องคาร์บอนเครดิตมีแน่นอนนะครับรถยนต์ที่วิ่งด้วยน้ำมัน ที่เกิดมาจากฟอสซิล มีคาร์บอนแน่นอนนะครับกิจกรรมทุกวันนี้แม้แต่กระทั่งคนเราหายใจก็เกิดคาร์บอนขึ้นมาแต่ถามว่าจะทำให้เป็นเครดิตยังไงทำให้เป็นเครดิตได้ต่อเมื่อคุณมีการลดลง เมื่อไหร่คุณลดตัวนี้ลงไปคุณลดการปลดปล่อยคาร์บอนลงไปนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือเครดิตที่คุณได้ นะครับส่วนต่างระหว่างคุณที่ลดการปลดปล่อย เปลี่ยนแปลงไปจากวิธีเดิมนั่นคือคำว่าเครดิตที่คุณได้กลับมาความหมายของคาร์บอนเครดิตก็มีประมาณนี้นะครับเมื่อเราสามารถทำคาร์บอนเครดิตได้ ประโยชน์ของคาร์บอนเครดิตคืออะไร ทางอ้อมเรารู้อยู่แล้วว่าสามารถลดอุณหภูมิโลก นะครับผลประโยชน์ทางตรงของผู้ดำเนินกิจกรรมเกษตรกรซึ่งปลูกแล้วได้คาร์บอนเครดิตขึ้นมาถามว่าสิ่งนี้เกษตรกรได้รับอะไร คาร์บอนเครดิตมีมูลค่าและไม่มีวันหมดอายุนะครับมูลค่าของคาร์บอนเครดิตเนี่ยสามารถนำไปแปรรูปได้ต่างๆนานานะครับในอนาคตจะมีองค์กรเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทำการซื้อขายก็จะต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าคาร์บอนเครดิตที่ได้จากเกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปใช้อะไรได้ต่อไปครับ
ขอบพระคุณคุณสมิธค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติก และชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป บริษัท Waves Exponential จำกัดมหาชน และบริษัท Waves BCG จำกัด คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนมาพูดคุยกับเราในช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดรคะก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตเรียนถามถึงความรู้สึกของการลงนามความร่วมมือกันวันนี้ค่ะ
ครับก็โดยในส่วนของคณะเกษตรกำแพงแสนก็รู้สึกมีความยินดีมากนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมเกี่ยวกับ BCG โมเดลนะครับซึ่งก็ถือเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางคณะของเรานั้นก็ได้มีกิจกรรมได้มีงานวิจัยงานบริการวิชาการที่สนับสนุนในเรื่องของ BCG โมเดลอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักของคณะเกษตรกำแพงแสนที่จะให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีนะครับจะมีการใช้ BCG โมเดลในการพัฒนาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุ์เรื่องของการจัดการดินจัดการน้ำจัดการปุ๋ยอะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็ผมถือว่าจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ต่อเกษตรกรโดยภาพรวมของประเทศนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านคณบดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
และช่วงนี้ค่ะชัดก็ได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาของศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้เกิดเป็นความร่วมมือกันขึ้นมาค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่จะได้เห็นประเทศไทยเรามี ทั้งบุคลากรและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามาช่วยเหลือทั้งในส่วนของปัญหาและผลผลิตและในเรื่องการตลาด คือช่วยเหลือในครบทุกด้านของภาคเกษตรเลยค่ะก็ในส่วนของศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรนะคะก็จะมีการ ลงไปสำรวจพื้นที่และดูถึงปัญหาจริงของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ต่างๆเพราะแต่ละพื้นที่มีปัญหาที่แตกต่างกันและนำรวบรวมข้อมูลมาเพื่อที่จะ เอามาหาแนวทางแก้ไขร่วมกันกับทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเป็นจุดที่ประสานให้ปัญหาต่างๆถูกแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นและยกระดับพื้นฐานชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นค่ะก็ฝากเกษตรกร ของไทยทุกคนนะคะ ตรงนี้ศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรยินดีที่จะเป็น เครือข่ายที่จะผลักนำในส่วนของวิธีการแก้ไขปัญหาสู่พี่น้องชาวเกษตรกรให้ ทั้งผลผลิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องดีขึ้นค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านมากๆค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณวรัญญาบุญวิวัฒน์นายกสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทยกรรมการผู้จัดการบริษัทวิวัฒน์กสิกิจจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นนอกจากเรื่องของประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับถ้าได้องค์ความรู้เข้ามาเสริมแล้วในภาคส่วนอื่นๆล่ะคะคุณวรัญญามองว่าหลังจากนี้จะ หลายๆส่วนจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ถ้าในส่วนของภาครัฐนะคะภาครัฐก็จะได้ในส่วนของ ผลผลิตนะคะที่จะเกิดขึ้นเป็นพืชเศรษฐกิจอีกมากเพราะว่า องค์ความรู้ที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นการเพิ่มยอดผลผลิตด้วยนะคะแล้วก็ ในส่วนของเกษตรกรนะคะก็จะได้องค์ความรู้ที่สามารถพัฒนาให้เป็นเกษตรยุคใหม่นะคะให้ทันกับโลกสมัยใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆ ทางสมาคมมีความพร้อมที่จะช่วยดูแลในเรื่องของข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตรปุ๋ยนะคะว่าสูตรเนี่ยจริงๆแล้วตัวไหนที่เราใช้ให้พอเหมาะกับพืชไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเพราะการใช้เยอะเกินไปเนี่ยทำให้ดินเกิดกรดและด่างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงดินพัฒนาดินให้ดีขึ้นซึ่งสมาคมมองว่าในอนาคตเนี่ยตัวคาร์บอนเครดิตจะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของ climate change นะคะทำให้ ลดก๊าซเรือนกระจกทีนี้ตัวปุ๋ยหรือว่าการทำนาอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะเกิดก๊าซมีเทนที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีความยินดีที่จะรับองค์ความรู้นะคะจากเว็บ BCG เนี่ยมาเผยแพร่ให้กับสมาชิกแล้วก็ กลุ่มเกษตรกรของสมาชิกแต่ละท่านนะคะเพื่อให้เกิดองค์ความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้มีส่วนในการดูแลพื้นที่ของตัวเองไม่ให้ดินเสียไม่ให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อถึงแนวทางในการพัฒนาภาคการเกษตรของไทยด้วย BCG Model ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป บริษัท Waves Exponential จำกัดมหาชน และบริษัท Waves BCG จำกัด เราไปเยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมกันต่อเลยค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวของเราเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยร่วมกับอีก 11 ประเทศทั่วโลกในการถอดรหัสจีโนมข้าว ซึ่งหลังจากที่เราถอดรหัสจีโนมข้าวได้แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำงาน แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ข้าวอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับว่างานวิจัยของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของ Research นะครับ Research ที่น่าเชื่อถือนะครับก็คืองานวิจัยที่สามารถตีพิมพ์ในวารสารที่ได้รับการยอมรับ มีการรีวิวที่เข้มแข็งนะครับ หน่วยงานของเราเนี่ยก็มีการทำวิจัย มีการตีพิมพ์มากกว่า100เรื่องนะครับ มีการออกพันธุ์ข้าว ไม่ว่าจะเป็นไรซ์เบอร์รี่ปิ่นเกษตร ซึ่งไรซ์เบอร์รี่เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะตอนนี้นะครับ เป็นข้าวที่มีโภชนาการสูง และเป็นจุดเริ่มต้นของการบริโภคข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ หลักการที่เราใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ที่นี่นะครับ เราก็เป็น Center of Excellence for Rice Precision Breeding Precision Breeding หมายความว่ายังไง หมายความว่าการปรับปรุงพันธุ์แบบจำเพาะเจาะจงนะครับ เราปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่อผู้ป่วยเบาหวาน อย่างเช่นข้าว Low GI นะครับ เราปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่ออุตสาหกรรม เส้นก๋วยเตี๋ยว อุตสาหกรรมแป้ง เป็นข้าวแข็งนะครับ เราปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่อโภชนาการสูง เรามีการค้นพบถอดรหัสจีโนมข้าวนะครับ แล้วในระหว่างทางนี้เราหายีนต่างๆ มากมายนะครับ จนปัจจุบันนี้เราได้ยีนออกมา เป็นหลายร้อยยีนนะครับซึ่งยีนพวกนี้แหละจะเป็นตัวที่เป็นขุมทรัพย์ของเรานะครับนำไปใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวทนแมลงนะครับข้าวทนแล้งข้าวทนน้ำท่วมข้าวทน
ไปสู่เกษตรกรครับ พันธุ์ที่เด่นๆเนาะที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะมีหอมนาคา
ค่ะ
หอมชลสิทธิ์ ปิ่นเกษตร ไรซ์เบอร์รี่ สัพพสี ข้าวเหนียวธัญศิลินนะครับ
โอ้โฮ
หอมมาลัยแมน โอ้โห วันนี้เยอะแยะไปหมดชื่อ พูดทั้งวันก็ไม่หมด
ค่ะ
ก็จริงๆมีเยอะแยะเลย พันธุ์ที่มีชื่อแล้วก็มีพันธุ์ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อก็มี
ค่ะ อา
แล้วก็พันธุ์ที่สวยๆ เด่นๆ เตรียมพร้อมที่จะยกระดับขึ้นมาเป็นพันธุ์ข้าว โอ้มีหลากหลายมาก เยอะแยะเลยตรงนี้มีประมาณ 400 กว่าสายพันธุ์
ค่ะ
ที่เราเอามาจัดแสดงโชว์อยู่ตรงนี้ครับ เป้าหมายของการปรับปรุงพันธุ์ข้าวเราเนี่ย เราทำให้เขาทนโรค ทนแมลง
ค่ะ
ทนสภาพแวดล้อมของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ที่บางวันก็ร้อนมาก บางวันก็หนาว บางวันก็ฝนตก พันธุ์ข้าวต่างๆ ที่เราปรับปรุงเนี่ย เราก็คือตอบโจทย์แก้ปัญหากับสภาพแวดล้อมพวกนี้แหละครับ ก็ต้องกินอร่อย ทนโรค ทนแมลง ให้ผลผลิตที่ดี
ค่ะ
นะครับ ทนสภาวะแวดล้อมต่างๆ อันนี้คือพันธุ์ข้าวที่เราเผยแพร่ออกไป ที่เราพัฒนาขึ้นมาครับ
อื ม อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างสัก2-3สายพันธุ์ที่เป็นไฮไลต์แล้วก็โอ้โฮต้องดังแน่นอนในอนาคตแบบนี้เลย
<laughs> พันธุ์หอมมาลัยแมน ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีข้าวสารเนี่ย สวย
อ
แล้วเวลาเราไปหุงต้มเนี่ย
ืม
ข้าวสุกเนี่ยเขาจะมีความนุ่มเหนียวหอมละมุนมาก พันธุ์นี้เราตั้งใจขึ้นพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นข้าวที่จะสามารถไปแข่งกับต่างประเทศ
โอ้โฮ
ในเรื่องคุณภาพได้
และในเรื่องของ คาร์บอนล่ะคะอาจารย์
ครับ ทีมวิจัยเราพัฒนาข้าวที่มีปากใบน้อย เพื่อให้เขาปลดปล่อยก๊าซมีเทนได้น้อย
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ยังเจริญเติบโตดี เป็นข้าวที่มีคุณภาพปกติครับ แล้วก็พันธุ์ข้าวที่เราเลือกพัฒนาเนี่ย ทนโรคทนแมลงเนี่ยคือลดการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนาะ คือของพวกนี้มันใช้ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมด แล้วถ้าพันธุ์ข้าวเขาสามารถเจริญเติบโตโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยต่างๆ ธรรมชาติเราก็จะเริ่มสมดุลมากขึ้นจากการที่เราทำงานวิจัยตรงนี้ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุมนมากๆคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัส่ดีครับ
และนี่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการพัฒนาภาคการเกษตรไทยให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย BCG โมเดลที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ ผ่านทาง Facebook รวมถึง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และเพจ TV5 HD ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุ